ตลกหลังฉาก ไอ้แต๊กมีคนถามกูว่ารัฐธรรมนูญมันไม่เกี่ยวอะไรกับปากท้อง แล้วทำไมต้องเล้งแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ด้วยวะ เกี่ยวสิลุง มันคือสารตั้งต้นของปากท้องคนไทยทั้งประเทศเลยนะ ถ้ากติกาเพี้ยนโครงสร้างบิดเบี้ยว ต่อให้คนดีที่บอกว่าดีนักดีหนา มารัฐประหารกี่รอบ ก็จบด้วยคำว่าดีแต่พูด หรือไม่ก็โกงยับกว่าเดิม ถ้ามันดีจริงป่านนี้ประเทศไทยบ้านเราคงเป็นมหาอำนาจโลกไปแล้ว รัฐประหารมา สิบสาม ครั้ง อยู่อันดับสองของโลกที่มีการรัฐประหารสำเร็จ เก้า ครั้ง ตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดหก เป็นต้นมา นี่ยังไม่ถึงร้อยปีเลยนะ คิดดูเยอะขนาดไหน อ้าว แล้วกติกามันเบี้ยวยังไงล่ะวะ เริ่มตั้งแต่สนามเลือกตั้งเลยนะลุง กกตควรสกัดซื้อเสียงใช่ไหม แต่แม่งบอกโปร่งใสกับท่าน ทั้งที่สังคมส่วนใหญ่งงแดกกันทั้งประเทศ เพราะชาวบ้านเขาเห็นซื้อเสียงกันชัดยิ่งกว่าชัด พอนักการเมืองซื้อเสียงเข้าไปเป็นสสก็ต้องตอบแทนนายทุนก่อนสิ เพราะเขาคือสปอนเซอร์ใหญ่ แล้วประชาชนล่ะ เอาไว้ทีหลังนะดิ เดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้ากูก็ซื้อเสียงใหม่ได้ งบปีหนึ่งเกือบสี่ล้านล้านจากเงินภาษีของทุกคน กว่าจะถึงชาวบ้านมันจะเหลือเท่าไหร่ ที่มันจะไปพัฒนาระบบพื้นฐานที่จะทำให้ปากท้องดีขึ้นเนี่ย ทั้งค่าไฟ ค่าน้ำ คมนาคม ป้องกันน้ำท่วม สาธารณสุข เบี้ยผู้สูงอายุ และอีกบลาบลาบลา คนที่ไม่อยากให้แก้คงพอใจเศษเงินที่เขาแจกเป็นครั้งครั้งข่าวๆเพื่ออุดปากให้เงียบสินะอุ้ยคงชอบมากเทิดทูนคนแจกซะเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนตื่นนะ นี่ไม่ใช่เงินของคนอนุมัติแจก มันคือเงินที่พวกคุณมึงต้องได้เว้ย แล้วมันควรจะได้ดีกว่านี้ ไม่ใช่มีแต่แจกเพื่อทำประชานิยม แล้วไอ้รัฐบาลมันทำไมไม่ทำอะไรบ้างวะ ทั้งๆที่เห็นปัญหาอยู่ต่อหน้าเนี่ย ก็มันต้องการรักษาอำนาจไงลุง ใครจะไปกล้าทำล่ะ เพราะองค์กรอิสระแตะไม่เคยได้ ถูกแต่งตั้งมาเต็มไปหมด ฝ่ายบริหารจะทำโครงการอะไร จะแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเดี๋ยวจะหลุดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ก็เสี่ยงโดนร้อง โดนปลดอีก สรุปคือรัฐบาลกลายเป็นไม่กล้าทำอะไรจริงจัง ประชาชนก็ชิบหายต่อไปแบบนี้ล่ะครับ แล้วที่อ้างว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ปราบโกงละวะ ลุงดูนี่สิ ปี สองพันยี่สิบสี่ ดัชนีคอร์รัปชันไทยได้ สามสิบสี่ คะแนน อยู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ด จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ต่ำกว่าปีก่อนหน้านั้นอีก แบบนี้เรียกปราบโกงหรือเพาะพันธุ์โกงกันแน่ และอย่าว่าไม่เกี่ยวกับระบบ เป็นเพราะนักการเมืองชั่วนะ บอกเลยนะครับ นักการเมืองที่ผ่านมาชั่วเป็นส่วนใหญ่ผมไม่เถียง แต่ระบบมันเอื้อตั้งแต่ราชการเพื่อให้มีช่องโกงได้ ตำรวจทุจริตโดนย้าย ทหารทำผิดขึ้นศาลทหาร แม้แบบนี้แล้วใครจะกลัวกันล่ะครับ ข่าวออกมาว่อนไม่เว้นแต่ละวัน อย่าบอกนะว่าไม่รู้ไม่เห็น สงสัยผมคงอาศัยอยู่อีกเมตาเวิร์สหนึ่งกันละหลายคนแล้วละมั้ง นักการเมืองคิดโครงการ คนปฏิบัติคือข้าราชการมันเป็นทอดๆไปนะครับ แล้วพวกที่ไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ บอกว่ารักสถาบัน พวกคนที่อยากแก้เป็นพวกล้มล้างสถาบันชังชาติ นี้มันยังไงกันล่ะ โคตรย้อนแย้งเลยลุง เพราะพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านเคยมีแนวคิดรับสั่งกับสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สี่ สี่สิบ ว่ารัฐธรรมนูญควรสั้นกระชับใช้ภาษาชัดเจนและต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมจริงไม่ใช่กติกาที่เขียนกันเองเพื่อเอื้อพรรคพวกแต่ตอนนี้อะไรเกิดขึ้นรัฐประหารแล้วฉีกรัฐธรรมนูญแป๊บเดียวแล้วเขียนใหม่กันเองหน้าตาเฉยแต่พอประชาชนอยากแก้เพื่ออนาคตกลับมีคนบอกอย่าแตะนะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่เขียนโคตรกำกวมยาวเหยียดเข้าใจยากในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมีแนวคิดว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนต้องให้ประชาชนทั่วไปอ่านแล้วเข้าใจโดยง่ายดูทุกวันนี้สิระดับปริญญาเอกยังเถียงกันอยู่เลยใครกันแน่ที่ไม่รักสถาบันโคตรย้อนแย้งแล้วอีกอย่างบอกว่าพวกที่อยากแก้จะล้มล้างสถาบันเฮ้ยออกจากกะลาโลกโซเชียลได้แล้วไปหาข้อมูลที่น่าเชื่อถือกันบ้างประเทศที่ถูกล้มล้างการปกครองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละจากการหาข้อมูลมาทั้งหมดมันล้มล้างจากผู้ที่มีอาวุธและกำลังทหารนะครับและไอ้พวกที่ออกมาบอกให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีกำลังทางทหารหรือเปล่าฟังผมแล้วไม่ต้องเชื่อนะเอาไปคิดหาข้อมูลไต่ตองบ้างสรุปง่ายๆอย่าอ้างรักสถาบันเพื่อบังหน้าถ้ากลัวประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญแล้วทำให้มันดีขึ้นแต่ทำให้อำนาจของตนหมดลงเพราะนั่นแหละคือฐานที่จะทำให้ปากท้องของพวกเราดีขึ้นจริงไม่ใช่ดีแต่ปากพูด